สวัสดีครับ ผม BankLT ครับ ในคลิปนี้นะครับผมอยากจะให้ดูสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยเท่าไหร่นะครับ ก็คือการบูรณะโบราณสถานนะครับ แบบโบราณสถานที่ยังเป็นซากปรักหักพังอยู่เนี่ยเขาบูรณะยังไงนะครับ เนี่ยผมไปเห็นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ทำ YouTube นะครับ แล้วก็วันนี้เพิ่งนึกได้ว่า เอ้ย เนี่ยมันน่าสนใจแล้วก็อยากจะเอามานำเสนอนะครับ ก็คือผมผ่านไปตรงนั้นเป็นวัดตะแบกคู่นะครับ แล้วก็จะเห็นกอง อันนี้เป็นกองเหมือนเหมือนเป็นกองหินนะครับ ก็ปรากฏว่าไอ้กองหินเนี่ยคือวัดนะครับ คือโบราณสถานแห่งหนึ่งนะครับ นะครับ ก่อนที่จะบูรณะเนี่ยคือมันเป็นอย่างเงี้ย คือมันเป็นกองอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ เป็นภาพต่อต่อไป อันนี้จะให้ดูด้านหน้าของวัดก่อนนะครับ นี่ลองซูมเข้าไปดูนะครับ ป้ายนี้คือโครงการขุดแต่งและออกแบบเพื่อการบูรณะโบราณสถานนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ก็เขาก็จะมีบอกรายละเอียดของโครงการนะครับ ที่ผมมาถ่ายเนี่ยผมผ่านมาตรงวัดตะแบกคู่พอดีนะครับ ก็เป็นวัดที่อยู่ในป่าเลยครับ มันไม่ใช่ป่า แต่ว่าคือมีมีต้นไม้เยอะ มีต้นไม้เยอะนะครับ ต้นไม้ปกคลุมเยอะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ก็จะรู้ดีว่าเนี่ยบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ตรงนี้คือต้นไม้จะเยอะ แล้วก็มีวัดโบราณสถานเนี่ยจะขึ้นอยู่ ไม่ใช่ขึ้น คือคือจะอยู่ตรงแบบตามต้นไม้แบบนี้ครับ เยอะเลย คือจะไม่เหมือนกับที่สุโขทัยอ่ะ สุโขทัยคือจะเป็นพื้นที่โล่งใช่ไหมครับ แต่ที่นี่คือจะเป็นจะเป็นแบบมีต้นไม้อะไรเยอะนะครับ เป็นเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ โอเค ดูภาพถัดไปนี่นะครับ คือจะเป็นกองแบบเนี้ย กองอันนี้คือก่อนก่อนที่เขาจะทำการบูรณะนะครับ เนี่ยเป็นเป็นเป็นลักษณะเนี้ยคือผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่า เออ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ นี่ก็เป็นภาพเจ้าหน้าที่นะครับ ก็กำลังทำการบูรณะอยู่นะครับ เคลียร์พื้นที่ นี่ตรงนี้ตรงนี้น่าสนใจครับ นี่เขากำลังทำงานกันอยู่ฮะ ตรงนี้ นี่ครับกำลังทำงานอยู่ ตรงนี้คืออะไรนะครับ เท่าที่ผมสอบถามเนี่ย ตรงเนี้ยอาจจะเป็นโบสถ์มาก่อนนะครับ แล้วก็บริเวณที่เขากำลังขุดเนี่ย ไม่ใช่ขุด คือกำลังเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันเหมือนเป็นกระเบื้องโบสถ์นะครับ ที่ที่ แตกหักแล้วก็พังลงมานะครับ พอการระยะเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นดินทับถมนะครับ แล้วก็ปนอยู่กับกระเบื้องหลังคาโบสถ์อะไรเงี้ยครับ ผ่านไปตามกาลเวลานะฮะ ก็เป็นแบบนี้เลย ผมก็เพิ่งรู้ว่าเออนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ เนี่ย อันนี้นี่คือ ที่เห็นเป็นแนวหินนี่คือ เขาได้ทำการเซาะแล้วนะครับ ถ้าอันไหนที่ยังไม่ทำก็คือจะเป็นแบบนี้ จะเป็นดินแบบนี้ครับ ดินแล้วก็มีรากต้นไม้ขึ้นมาแบบนี้ด้วย นะครับ ภาพต่อไป นี่ก็ทำงานกันอยู่ฮะ อ้อ แล้วก็เศษกระเบื้องเนี่ย เนี่ยครับ เศษกระเบื้อง เศษกระเบื้องที่เป็น เขาบอกว่าเป็นหลังคาวัดเนี่ย เขา เคลียร์ออกมาจากกองดินตรงเนี้ย แล้วเขาไม่ได้เอาไปไหนนะฮะ เขาบอกว่าเขาต้องเอาไปชั่งน้ำหนักนะครับ ว่าเศษกระเบื้องเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่ เพื่อที่จะเอาไปคำนวณว่าการ รูปทรงของสถาปัตยกรรมเนี่ยสมัยสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ น่าสนใจมาก ผมไปโชคดีครับ เห็นพอดีเนี่ยครับ ก็เป็นรูปการทำงาน นี่มีมี นี่ด้วย ที่ชั่งกิโลตาชั่งนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจกระบวนการชั่งว่าเขาชั่งยังไง นี่มีตาชั่งด้วย นะครับ นี่ก็เป็นกระเบื้องนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเศษกระเบื้อง กระเบื้องดินเผา อ่า นี่ก็เป็นเครื่องมือในการขุด ขุดค้นนะครับ ในการบูรณะนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็จะประมาณนี้ ก็จะเห็น เป็นดิน แล้วก็เป็นรากต้นไม้ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยป้าป้าเนี่ยก็คือต้องมาเซาะ เซาะดินกัน ก็เท่าที่ผมถามเนี่ยคือ คือเจ้าหน้าที่ที่มาทำตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านแถวนั้นนะครับ ก็คือเขาจะจ้างมาทำนะครับ เป็น เหมือนผมไปเนี่ยตอนเดือนเมษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ปีที่แล้ว คือมันเว้นว่างจากช่วงทำนาเขาก็มาหารายได้พิเศษอะไรเงี้ยนะครับ เท่าที่ผมถามนะครับ เท่าที่ผมถามวันนั้นนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ นะครับ ให้ดูกันว่า เออ เป็นอย่างนี้นี่เอง ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เพิ่งเคยเห็นเลยว่า เออ เขาทำงานแบบนี้ แล้วก็ ผมก็คุยนะครับ ก็ ก็ พี่เขาบอกว่า บางครั้ง เนี่ยขุดขุดเคลียร์เคลียร์ไปก็มีพระเครื่องก็มี พระเครื่องโผล่ออกมาก็ ก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นสมบัติชาติครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปไปดูด้วยครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณ ประมาณไม่กี่ ไม่ถึงนาทีนะครับ ให้ดูว่า เออ เนี่ย ตอนเขาทำงานเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปดูกันครับ
กี่โมงเนี่ยเดี๋ยวมึงถอดล้อรถมาเล่นอะไรเงี้ยนะ โอ้ ไอ้ว้าว ลูกน้องมึงถอดมีอะไรทำลูกน้องมึงถอดล้อมาเล่นแล้วน่ะ
ก็ปวดไม้
มาไงอันตะวันตก นี่ไง
นั่นก็เป็นบรรยากาศ วิดีโอนะครับเล็กๆน้อยๆพอดีช่วงนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้มาทำ YouTube นะครับแล้วก็วิดีโอผมถ่ายมาไม่เยอะนะครับก็มี บรรยากาศนิดหน่อยนะครับก็ ตอนนั้นไปก็ยอมรับว่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวที่เห็นเพราะว่าในฐานะที่ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้คลุกคลีกับตรงนี้ หมายความว่า เราผมไม่ได้ทำงานใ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 นด้านโบราณคดีหรือไม่ได้เรียนตรงนี้มานะครับ ก็มาเห็นกับตาก็เออ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้มาเห็นก็เอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็อยากจะฝาก ไว้นะครับว่าเนี่ยบางครั้งการสังเกตนะครับ ใกล้บ้านเราไม่แน่ก็อาจจะมีโบราณสถานอยู่ก็ได้นะครับเป็นกองดินแบบเนี้ย เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ก็ ต้องสังเกตครับผม ก็โอเคครับผม BankLT วันนี้ก็เอามาฝากเรื่อง เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ก็ลากันไปก่อนครับ ไว้มีเรื่องที่น่าสนใจอะไรก็จะเอามาฝากกันเรื่อยๆนะครับติดตามผมได้นะครับที่ช่องนี้แหละครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมผมก็จะ อัพคลิป อะไรอยู่เสมอนะครับก็มีหลายอย่างนะครับวาไรตี้ช่องของผมนะครับ แต่ โดยหลักๆก็คือถ่ายภาพกับกับกินนะครับเยอะหน่อย โอเคครับเอ่อเดี๋ยวผมพูดเยอะแล้วก็จะจะยาวนะครับโอเคจบไว้แค่นี้ดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกคนครับเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ